วันนี้ให้วันนี้แถมให้แล้วกันเนาะ จริงๆว่าตั้งใจจะคุยแค่สองเรื่องนี้แหละนะครับ แล้วก็จะ จะนอนแล้วนะครับ อ่ะแต่ถ้าเพื่อนๆยังอยู่ผมก็อยู่ได้นะครับเนาะเพราะเห็นเห็นสิบคนเนี่ย เลขมันไม่ลดลงเลย นะครับ อ่ะผมให้อีกหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะอีกนิดนึงการทำค่าขนส่งอ่ะ เนาะการทำค่าขนส่งเนี่ยอันนี้หลายๆคนก็ติดนะ หลายๆคนชอบถามว่าระหว่างแยกกับไม่แยกอ่ะ อันไหนขายดีกว่ากัน อยากจะให้เหตุผลแบบนี้ นะครับว่า ค่าขนส่งเนี่ยถ้าถ้าสินค้าคุณ ดูแล้วราคาค่อนข้างแพง นะครับผมว่าแยกค่าขนส่งดีกว่านะ คือบางทีเอาค่าขนส่งกับกับราคาสินค้ารวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหมันดู เวอร์มากอะนะเวอร์มากแต่ของพวกนี้มันต้องเป็นของที่แบบว่า น้ำหนักเยอะราคาสูง นะฮะราคาสูงน้ำหนักเยอะมันควรแยกแยกให้ลูกค้าดูเลยอย่างของผมส่ง ดี เอช แอล อย่างเงี้ย ผมก็จะแยกให้ลูกค้าดูเลยว่าเออ ส่ง ดี เอช แอล เนี่ย ยี่สิบห้าเหรียญนะค่าส่งนะยี่สิบห้าเหรียญ นะราคาสินค้าเท่านี้ เนาะเมื่อกี้สิบแปดนะครับ สิบแปดเหรียญตอนนี้มันสิบแปดไม่ได้แล้วเพราะว่า ดี เอช แอล เขาเขาปรับราคาตามสถานการณ์โลกใช่ไหมเขาเขาให้เหตุผลมาอ่าเราก็ปรับมายี่สิบห้า นะครับ พอปรับมายี่สิบห้า ก็เรียกว่าร้านเงียบไปแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วก็กลับมาละเริ่มเริ่มกลับมาขายได้บ้างนะครับแต่ก็ ยังถือว่าไม่ได้ชัดเจนมากนักแต่เราก็ต้องปรับอ่ะ นะพอไม่ปรับเราก็ไม่ได้นะแล้วผมก็เชื่อว่าลูกค้าเข้าใจอีกแป๊บหนึ่งลูกค้าก็คงจะชินเองอ่ะ อืมเพราะยี่สิบห้าเหรียญเนี่ยคือผมขายของที่เกินครึ่งกิโลอยู่แล้ว เนาะขายของเป็นเซตอย่างเงี้ยยาสีฟันสามหลอดห้าหลอดอย่างเงี้ยแหม มันก็ไม่ใช่ร้อยกรัมสองร้อยกรัมใช่ไหม <laughs> นะ นะครับถ้าหลอดเดียวก็คงส่งไปรษณีย์ไทยได้ก็คงไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบว่า ใช้ ดี เอช แอล อะไรก็ได้นะครับ เนาะแต่ว่าของพวกนี้บางทีลูกค้ามันไม่ได้เขาไม่ได้ซื้อหลอดเดียวไง นะฮะเขารู้สึกว่าเขาซื้อแบบเป็นเซตเป็นล็อตเป็นแบบเป็นโหล แล้วเขาจ่ายค่าขนส่งที่ สมเหตุสมผล ได้ได้ของเร็วใช้เร็วเขาก็ยอมจ่ายนะครับไม่ใช่ลูกค้าไม่มีตังค์นะ แต่ลูกค้าใช้เหตุเขาอาจจะใช้เหตุผลในการซื้อก็ได้นะครับ เนาะเขาอาจจะแบบว่าเออไหนๆก็ซื้อแล้วอะ เนาะใช้มันทั้งเดือนเลยสามหลอดครอบครัวใหญ่ อะไรแบบนี้ถ้าใช้หลอดเดียวคงไม่พอต้องมาสั่งซื้ออีก อ่าแล้ว หลอดเดียวค่าค่าส่งระหว่าง ระหว่างราคาสินค้ากับค่าส่งเนี่ยโอ้โหค่าส่งสูงกว่า ราคาสินค้าอีกเนาะบางทีประมูลพระเครื่องได้สามเหรียญอย่างเงี้ย ค่าส่งเท่าไหร่ขั้นต่ำมีแพ็กเกจสองร้อยกว่า สองร้อยแปดสิบห้า สามร้อย โอ้โห <laughs> ค่าส่งสิบเหรียญ อ่า ค่าประมูลพระได้แค่สามเหรียญอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อย balance กันเนาะ ใช่ไหมนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดเราจัดเซตได้ เราทำแบบว่าให้มันดูแบบว่า เออ ค่าส่งก็ไม่ได้แพงกว่า ค่าสินค้าเท่าไหร่นะ สมเหตุสมผลกันคุณซื้อประมาณเนี้ย นะครับ นั่นแหละ เห็นไหม ผมถึงบอกว่า ขายอะไรเนี่ย นะครับ มันไม่ยากเท่ากับขายยังไงนะ ทุกวันเนี่ยมันต้องแบบ โอ้โห ปรับเปลี่ยนกันแบบ ตลอดเวลา นะ ปรับไปเรื่อยอ่ะ ปรับ ผมก็ปรับของผมตลอดนะฮะ อันไหนขายไม่ได้ก็ลองปรับแบบ อย่างแรกไปดูคู่แข่งก่อน คู่แข่งขายยังไงวะ เขาขาย เออ ขอโทษ เขาขายแบบเป็นเซตหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเขาขายเป็นเซต เขาขายดี เราก็แค่มาแก้ภาพครับ แก้ภาพนะ แก้ภาพเป็นเซตไป นะครับ แล้วก็ขายแข่งกับเขา มันก็แค่นี้เอง แต่บางคนก็ฝังใจไง หูย กว่าจะทำภาพได้ แล้วภาพนี้โค้ชรู้ไหมหนูทำใช้เวลานานมากเลย กว่ามันจะสวยขนาดเนี้ย ให้มันสวยเหมือนนางฟ้า ถ้ามันขายไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เนาะ จะเก็บไว้เลย มันเปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ เนาะ คนคนหนึ่งเคยทำงานดีมาก นะครับ อยู่มาวันหนึ่งเขาไม่เอาไหนเลย เจ้านายเขาก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน นะครับ มันเป็นสัจธรรม <laughs> มันเป็นธรรมชาตินะฮะ คราวนี้ คำถามที่เพื่อนๆถามมาว่า ลูกค้าชอบต่อค่าขนส่งเวลาที่ซื้อเยอะๆ อืม ทำยังไง เออ ทำไงอะ นะฮะ มัน มัน มันสามารถลดให้เขาได้ไหม สามารถลดให้เขาได้ไหมเนี่ย อยู่ที่คุณ ว่าคุณลดให้เขาได้ไหม ตอนนี้เวลาที่เราตั้งราคา สมมติว่า เราคิดค่าขนส่งแยกถูกไหมฮะ เราไม่พูดถึงรวมค่าขนส่งนะ เราพูดถึงค่าขนส่งแยกก่อน ค่าขนส่งแยกเนี่ย ว่าหนึ่งชิ้น คุณตั้งหนึ่งชิ้นค่าส่งห้าเหรียญ ถ้าลูกค้าซื้อมาสองชิ้น เขาต้องจ่ายสิบเหรียญนะ อืม แล้วเราจะเจอลูกค้าประเภทเนี้ย ฉันขอซื้อสามชิ้นน่ะ แล้วขอส่วนลดค่าขนส่งครึ่งหนึ่งได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย มี ชี้แจงมาให้เราฟังเลยว่า เออ ไหนๆคุณก็ลงกล่องเดียวกันแล้ว คุณไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม นู่น รู้ดีกว่าเราอีกอะ ลูกค้าบางคนอะ ขอส่วนลดครึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ย อันนี้บอกเลยว่าถ้าให้ได้ก็ให้ ถ้าให้ไม่ได้นะครับ อย่างผมผมก็จะบอกว่าเออให้ไม่ได้นะ นะครับ เพราะว่าราคาที่เราคิดเนี่ย มันก็ตามน้ำหนักสินค้า ถ้าเราให้ส่วนลดคุณน่ะ ค่าขนส่งอ่ะ เราก็จะเหมือนกับว่าประมาณว่าเราขาดทุนค่าค่าขนส่งใช่ไหม อืม แต่ผมก็จะให้ทางเลือกลูกค้าไง นะ เอาอย่างนี้ไหม ถ้าคุณซื้อครบสามชิ้นอย่างที่คุณว่า เราไม่ลดอะไรให้ทั้งนั้นน่ะ แต่เราจะให้ของแถม อืม ลูกค้าประเภทนี้มี ไม่ต้องกลัวเจอแน่นอน พอบอกให้ของแถมปั๊บ ไม่ได้มีพรรณนาอะไรมาเลยนะครับ ตอบสั้นๆ ไม่ yes ก็โอเค นะครับ บางคนก็มาอย่างไวเลย yes นะ นะฮะ บอกให้เรารีบส่งเลย <laughs> บอกให้เรารีบส่งเลย มีนะครับ นะ คือขอให้กูได้สักบ้างอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้มอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย ไปไปเปรียบเทียบราคามาคุ้มอยู่นะ อยากให้ส่วนลดนะครับ มันก็ทำได้เนาะ ก็ทำได้นะ ถ้าลูกค้ายังไม่ซื้อมาเนี่ย หรือว่าอยู่ในการเจรจาต่อรองเนี่ย เราก็แค่ไปลดค่าค่าขนส่งลงให้เขาก็ได้นะครับ เนาะ คุณก็ไปแก้ไขตรงในค่าขนส่งอ่ะ ชิ้นแรกมันห้าเหรียญใช่ไหมล่ะ ถ้าอีกสองชิ้นที่เหลือนะครับ คุณคิดรวมกันแล้วอะนะครับ คุณคิดแยกก็ได้สอง สมมติว่าลูกค้าจะซื้ออีกสองชิ้นที่เหลือใช่ไหมฮะ นะครับ คุณก็เขาลดมาเขาขอต่อเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ลดตามนั้นก็ได้นะ นะครับ แล้วคุณก็บอกลูกค้าว่า เออ เราทำส่วนลดให้แล้ว ให้คุณรีบมาซื้อเลยนะฮะ รีบมาซื้อเลย ก็ได้ หรือจะ copy link นะครับ ส่งไปให้ลูกค้าก็ได้ให้เขาทำการซื้อ แล้วก็เขียนจดหมายบอกเขาหน่อยว่า รีบซื้อนะ เพราะว่าเราให้ส่วนลดเฉพาะคุณ special for you เลย เพื่ออะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าคนอื่นมาซื้อ <laughs> ลูกค้าคนอื่นมาซื้อ เราก็อาจจะต้องลดให้คนอื่นด้วยนะ ถูกไหม เพราะว่าตอนที่เราทำส่วนลดอะลูกค้าคนอื่นเขาก็เห็นด้วยไง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ offer อะถูกไหมอะเขาเขาแค่แบบต่อมาจากข้อความแค่นั้นอะอืม เราก็ต้องบีบบังคับลูกค้าหน่อยว่าเออ คุณมีเวลาซื้อสินค้าจากลิงก์เนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนาะอ่าวันนี้ตอบเผื่อให้นะครับ จริงๆแล้วมีคำถามเยอะนะใน YouTube อะแต่ผมเก็บเอาเฉพาะที่แบบว่า มันที่ผมยังไม่เคยพูดหรือพูดไปแล้วทุกคนอาจจะยังไม่เคลียร์ หรือ อ่าโอเคนะครับ ก็ถ้าทุกคนไม่มีคำถามแล้วนะครับ วันนี้เราก็พักผ่อนเนาะ ติดตามทุกช่องทาง ใครสนใจคอร์สเรียนก็ทักมานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ต้องไปละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ฝากติดตามไลฟ์สดดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ